สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะมาแนะนำวิธีการเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับ ของ Epson รุ่น เอฟ เอช ห้าสิบสอง นะครับ โดย การใช้งานผ่าน แอปพลิเคชัน iProjection นะครับ จะเริ่มตั้งแต่ Setting ของตัวเครื่องนะครับ ไปจนถึงดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน ก่อนอื่นนั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับ ไปดูขั้นตอนการ Setting ของ Wi-Fi ในตัวเครื่องนะครับ ว่าเขาทำกันยังไงนะครับ ไปรับชมพร้อมกันเลยครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะแคปหน้าจอมือถือขึ้นไปยังบนโปรเจคเตอร์กันนะครับ ไปดูกันครับว่า ทำกันยังไง ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะทำการเชื่อมต่อ iPhone นะครับ โดยใช้ แอปพลิเคชันของ Epson นะครับ ที่มีชื่อว่า iProjection Screen นะครับ สำหรับ iPhone นะครับ กดแอปขึ้นมาครับ กด สแกน คิว อาร์ Code นะครับ พอสแกนเสร็จแล้วนะครับ ให้กดตรง Mirror Device Screen นะครับ แล้วมากดตรง Start นะครับ กด Start อีกทีนึง เสร็จสมบูรณ์ครับ การเชื่อมต่อง่ายมากเลยครับ ลองนำไปทำตามดูนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ หลังจากที่รับชมคลิปของผมจบลงไปแล้วนะครับ ขั้นตอนการเชื่อมต่อ Wi-Fi ครับอยู่ในนั้นทั้งหมดนะครับ ลองทำตามดูนะครับ ใช้งานง่ายไม่ยุ่งยากครับ ไม่ซับซ้อนลองทำตามดูนะครับ สุดท้ายนะครับ ขอฝากเพจน้อยๆนะครับโปรเจคเตอร์หนึ่งศูนย์แปดไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ สวัสดีครับ